นี่ล่ะเนี่ยเห็นบ่
โอ้ยอดซ้อนเด้อ
เนี่ย มันเลี้ยงลูกนำกันเลย
เบิ่งแหน่ล่ะ เลี้ยงใส่นำกัน
แม่นมันเลี้ยงลูกนำกันเลย
กึบ
อีนี่ออกที่หลังนี่นี่
อืมว้าว
อีอีอีกลกันการนี่มันออกที่หลัง ห้าอยู่ได้จังสิระวังเด้อห้าอยู่แต่แค่ว่า
โอ้ไม่ <laughs>
คันเฮาจับเพิ่นขึ้นมาก็บายเพิ่นได้
เอาบ่
ถามมาดูๆจังซี่ก็ก็จับเล่นได้คือเก่าหั่นล่ะอืม เลี้ยงมันไป ลูกมัน สองแม่เด้ หลายเลย ออกสองแม่
กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อืม
ห่วงลูกบ่
มันแม่นมันห่วงลูกเขาปกติ ถ้าจับขึ้นมามันก็บายได้ อาการที่เกิดขึ้นจากบ่ออับชื้น
อ๋อ นี่บ่ครับบ่เชื่อ
บ่ออับชื้นแม่นเพิ่นจะเป็นโรคผิวหนังขนเพิ่นจะโลน
วิธีแก้ได้จั่งใด
ก็ผมก็ อาบ อี เอ็ม มัน
อาร์ บี เอ็ม เลย
แม่นเอาน้ำ อี เอ็ม ฉีด เดี๋ยวมันก็กลับมาแล้วก็ถึงมันอยู่ในช่วงช่วงมันให้นมลูกมันขนมันจะบ่ขึ้นอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม
ถ้ามันให้นมลูกเสร็จนี่ก็คือเราก็ อ่าอาบ อี เอ็ม ให้มันเรื่อยๆเดี๋ยวขนมันก็กลับมาเองเนี่ยเห็นบ่ลูกมันจะมีอยู่สองรุ่น
ครับ ลองเบิ่ง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยววันวันวันเกิดมันนี่เด้อันหนึ่งออกสิบเจ็ด สิบเจ็ดพฤศจิกาอันหนึ่งออกหนึ่งธันวาก็คือสองอาทิตย์น่ะ
ติดไว้จั่งซี้เนาะครับเนาะ ติดจั่งซี้เลย อืมๆ
เนี่ย พวกรุ่นใหญ่นั่น ออกก่อนสองอาทิตย์
ครับ
ก็นี่ล่ะก็คือนี่หนึ่งต่อสองผสมร่วม
ครับ
คลอดร่วม
อืม อืม
ถ้าคันผมแนะนำเนาะแต่กี้ผมก็ขายแต่หนูพร้อมพร้อมผสม
อืม
ห่าลางเทื่อน่ะมันไปมันออกลูกเร็วก็จริง แต่มันบ่เลี้ยงลูกมันกัดลูกก็มี เพราะว่ามันบ่ทันได้คุ้นที่คุ้นบ่อ
อืม
คุ้นหม้องหม้องอยู่มันจั่งซี้นะครับ
อืม
ถามว่ามันท้องไปนี่มันออกลูกให้ครบซุโต แล้วมันจะเลี้ยงหรือบ่เลี้ยงก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆที่เราเอาไปเลี้ยงเอามันไปเลี้ยงล่ะว่ามันปรับตัวเข้าเข้ากับบ่อบ่อใหม่มันนะกลิ่นใหม่มัน
ครับ เออ
คนเลี้ยงใหม่จั่งซี้น่ะนะ
ครับ
แล้วบรรยากาศการจัดบ่อจั่งซี้น่ะของผมก็ดีอยู่ผมสิจัดให้ประมาณว่าโล่งๆไว้ก่อนบ่มีแนวส้นแนวหลบ
อืม อืม
ปานใดจั่งซี้นะ
ครับ
มันก็จะบ่บ่ต่างปานใด ถ้า ถ้าอยากให้ชัวร์ก็คือเราก็ต้องเฮ็ดหม้องหลบให้มันนำแหน่จักหน่อยนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าบางตัวเพิ่นก็บ่ บ่มักกลางแจ้งอะนะ
ครับ
มันก็มีแค่ส่วนน้อยก็คือเราเราคนเลี้ยงเราจะรู้เองดอก
อืม อืม
นี่พวกหมู่นี้ก็คือมันมักหลบผมรู้ออก
อืม
ผมเพิ่งเอาลูกมันออกประมาณต้นเดือน เอ้ยกลางกลางเดือน กันยา เอ้ยตุลาเนี่ยตัวนี้ทั้งสองแม่ออกพร้อมกันจั่งซี้ล่ะ
ครับ อืม
สุดก่อนออกพร้อมกันออกลื่นกันประมาณสองมื้อ
ครับ
เนี่ยบัดที่นี่ผมเอาลูกออกประมาณอยู่กลางเดือน กลางเดือนตุลา แล้วเพิ่นก็นี่มาเริ่มคลอดนี่หนึ่งพฤศจิกา
อืม
กับหนึ่งธันวานี่นี่ที่เพิ่นมาเริ่มคลอดอีก นี่ล่ะก็หนูประมาณตัวจั่งซี้ล่ะครับมันมันให้ลูกดีตกลูกดี
ครับ
บ่ได้ถือว่าบ่ได้ถือว่าน้อยบ่ได้ถือว่าใหญ่มันก็เป็นไซส์ปกติที่ให้ลูกดี
โอ้ ก็ตัวใหญ่อยู่ ก็กัน แต่ปกติเนาะ
แม่น พวกใหญ่ก็มีนี่ พวกใหญ่แต่บ่ให้ลูกนี่ ถามว่าผมมักบ่แต่กี้มักมักหนูตัวใหญ่ๆแต่พอมาเลี้ยงซะแท้ผมบ่มักหนูใหญ่เดะ
แต่ มักตัวใหญ่ใหญ่แหละ
นี่เห็นบ่บ่ตกลูกเลย
อืม
เกิดก่อนพวกนั้นอีก อายุหลายกว่าพวกนั้นอีก พวกหมู่นี้
เป็นหมันบ่หรือจั่งใดฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมบ่แน่ใจคือกัน
ก็บ่ได้ตรวจข้างในเนาะ
แต่ตัวนี้ แต่ตัวนี้ทรงคือน่าจะท้องอยู่
อือคลำเบิ่งในท้องมันบ่ครับ มันจะเป็นก้อนบ่
แม่นเป็นก้อนขอลอแขแหล่คือลูกปัด คือลูก อ่า ลูกแก้วนี่ นี่เทิงนมมันออกนำนี่ เห็นบ่นี่ นี่แม่ท้องแรกแม่นี่มันมีนมมันออก
อืม อ๋อเป็นนมนมออก ครับ
ห่าลางเทื่อก็จับบ่พ้อเดะ
อืม
มันอาจจะมีลูกแค่ตัวสองตัวนั่นนะมัน
ครับ
มันหลบอยู่ในแบบพวกกระเพาะ พวกตับมันจั่งซี้นะ เวลาเราบีบเราจับขึ้นไป ลูกมันจะเลื่อนขึ้นไปซ่อนอยู่จั่งซั้นนะ
ครับ
ตัวนี้นมบ่ทันออกนี่หัวนมยังดำคือเก่าอยู่
ตัวตัวแม่
ตัวแม่
อ๋อ เมื่อกี้นมออกแล้ว อันนี้นมบ่มีเลย
แม่นี่นมบ่มีนี่มันยังหัวดำอยู่ แสดงว่าบ่
อ๋อ
บ่ทันติด มัน มันต้องให้อีนั่นออกลูกก่อน บักตัวผู้มันจั่งสิมาคุมอีนี่ได้
อืม
ห่าลางเอาไปก็จั่งซี้คือกันเนี่ย
อืม
ผู้ ผู้ลางชุดเพิ่นเอาไป มันแล้วแต่หนูแหมผมมันก็บอกบ่ได้นะ
สั่ว สั่วสิออกนี่นะ
แม่น ผมก็ซื้อหนูฟาร์มอื่นเขามาเลี้ยงคือกันก็
ครับ
ก็มีคือกันที่ว่าเออหนูฟาร์มผมนั่น หนูของผมเองน่ะออกลูกดีกว่าซื้อเขามาอีก
อืม
พอมึงหนูเขาที่เขาเลี้ยงน่ะออกลูกแบบดี แต่พอมาอยู่กับเราน่ะ
ครับ
มันเป็นอีกแบบหนึ่งแหม
อืม
อันนี้ต้องเข้าใจ อันนี้บ่ได้ว่าเออมันบ่ออกลูกเดะ
อืม ๆ
เราอาจสิแบบ
เป็นนำสภาพแวดล้อมบ่
แม่น
เนาะ
ก็ซื้อก็ซื้อหนูลุ่มน้ำมาจั่งซี้
อาหาร
หรือซื้อหนูทางเนินทางเขามาจั่งซี้ แล้วเรามาเลี้ยงอยู่แบบบรรยากาศจั่งซี้ ผมว่ามันก็อาจจะมีส่วน
ครับ
กับอาหารต่างต่างนำ เพราะว่าแต่ละ แต่ละหม้องให้อาหารบ่คือกันอยู่แล้ว
อืม
ถามว่ามันกินบ่ มันก็กิน
อืม
กินเบิดที่เอาให้มันกิน ถามแล้วว่าทีนี้มันจะให้ผลผลิตเราจั่งใดนั่นก็แล้วแต่มัน
<chuckles>
เราก็เลี้ยงส่ำเราเลี้ยงได้
ครับ
มันให้ลูกเออ
แม่นๆ
เราก็โอเคก็ดีใจอยู่
อืม
ผมเลี้ยงมาสองปีนี่ ขายหนูได้ ได้เงิน ผมบ่ดีใจส่ำเห็นหนูออกลูกเดะ
อืม
ผมบอกไว้ก่อนเลย
อืม
ผมบ่รู้ว่าฟาร์มใดว่าเขาสิคิดจั่งใด แต่ว่าบ่น่าจะลื่นผมนะ
ครับ
น่าจะคือผมนี่ล่ะ
เออ
ทุกฟาร์มคันเห็นหนูออกลูกดีใจโลด
มันดีใจเดะ คือมันเหมือนประสบความสำเร็จแม่นบ่อ้าย
แม่น
เหมือนเหมือนวัวออกลูกเลยเนาะ <chuckles>
แม่นมันก็ เราขายไปขายไปหนูบ่ออกลูก ไปดีใจกับเงินที่ขายได้ บ่แม่นเดะ คันหนูบ่ออกลูกเราก็บ่ได้ขายอีกเดะต่อไปน่ะ
แม่น ๆ
มันต้องออกมาให้ตลอดตลอดจั่งซี้นะ
อืม
ของผมก็ช่วงนี้ก็เฉลี่ยก็ออกมื้อละแม่ สองแม่ สามแม่ก็มี
ครับ
ก็เว้นสามสี่ห้ามื้อออกเที่ยหนึ่งจั่งซี้ก็มี
อืม แต่ว่าพวก พวกตลาดอิหยังก็มี มีตลอดอยู่แม่นบ่อ้าย
ถามว่าตลาดแม่นบ่
หรือ แม่น
มันบ่ได้หายากเดะ เลี้ยงแรกแรกอย่าไปคิดถึงตลาด
อืม
เลี้ยงให้มันออกลูกให้เจ้าของ
ครับ
คันว่ากินเนาะก็กินจนมันอิ่มก่อน
เลี้ยงนำ เออ เออ
จั่งเริ่มขาย
ครับ
กินจนมันเหลือกินเจ้าของพู้นล่ะ เออ หนูเนื้อก็จั่งเริ่มมันเริ่มขาย
อือ ๆ
แล้วบัดทีนี้ช่วงเราเลี้ยงอยู่นั่น ใกล้ใกล้ก็เห็นก็รู้จัก หมู่พวกเราก็เห็นก็รู้จัก เขาจะถามเราเอง
ครับ
เราบ่ต้องไปประกาศคือรถหาเสียงดอก
อืม
อือ ว่าเราเลี้ยงหนูเด้อ อยู่หั้นอยู่นี่เด้อขายหนูเด้อจั่งซี้บ่บ่ต้อง
ฮอด ฮอดฮอดบ่พอ
บ่ต้อง
<chuckles>
ซุมื้อนี้บ่ต้องเลย
เออ
เราเลี้ยงไปให้มันขยายไปได้เนี่ย เดี๋ยวเวลามันจะ มันจะโฆษณาเราเอง
อืม
อือ ที่ผมเลี้ยงมาเดะ
ครับ
ผมเลี้ยงไว้กินซื่อซื่อ
อืม
ผมอยากผมมักกินหนูแต่ใดผมก็เลี้ยง
เออ
เลี้ยงไว้กิน คันบ่เลี้ยงไว้กินก็บ่ได้กินน่ะ ซุมื้อนี้หายากแรง
อืม แม่นครับ
พอเลี้ยงแล้วเห็นว่ามันออกลูกดี มันขยายพันธุ์ดี ผมขยายบ่อนำบ่ บ่ทันเลยแรกแรก ผมบ่คิดว่ามันสิขยายพันธุ์เร็ว
อืม อือฮึ
ผมเลี้ยงได้ในนี่ประมาณสิบบ่อนี่ล่ะ
ครับ
ซื้อหนูฟาร์มเขาเจ้ามาเลี้ยงอยู่ประมาณสี่ชุด
อืม
กับไปหาหนูนำทุ่งมาเลี้ยง
อืม
หนูนำทุ่งนั่นบ่ บ่หยังจับถอดเสื้อเฮ็ดอาหารอย่างเดียว บ่ได้ประโยชน์หยัง
<chuckles> เออ
มัน มันบ่ให้ลูก ก็ได้ไปซื้อหนูฟาร์มเขาเจ้ามาเลี้ยงอยู่สี่ชุด
อืม ครับ
ก็สี่ชุดนั่นล่ะ แป๊บเดียว
อืม
ข้างในนี่เต็ม พอเต็มแล้วก็ได้ขยายออกไปข้างนอก
อืม
ก็ขยายเข้าไปข้างนอก ข้างนอกก็โอ้ยจนขยายเนี่ยได้แค่ร้อยบ่อ ตอนนี้คืออยู่แค่ร้อยบ่อ
หลายอยู่ครับอ้าย
เบิ่งบ่ไหวแม่น
เบิ่งบ่ไหว
หลักหลักก็คือน้ำ ระบบน้ำ เพราะว่าคันผมเติมน้ำเองนี่ก็อยู่ประมาณสามชั่วโมง ผมบอกเลย
อืมพู้นน่ะ บักโดนเดะอ้าย สามชั่วโมงนี่
สามชั่วโมงโดนอยู่เดะเพราะว่าคันตัวใดมัน
โดนโดนโดน
มันมีเศษตะกอนอยู่ข้างในจั่งซี้น่ะ มันอุดตันเราก็ต้องได้ดูดได้ล้างมันออก
อืม
จั่งซี้หั้นนะ
ครับ
มันบ่คือระบบอัตโนมัติเขา อัตโนมัติเราบ่ได้เฮ็ดหยังกับน้ำเดะ
อืม
เราก็จะท่าแต่แบบประมาณว่าเอา เอาขี้เอาหยังมันออก
ครับ
กับถ้าให้อาหารแค่นั้น น้ำก็ปล่อยไว้จั่งซั้นเลย น้ำเขาก็ขึ้นถังเมน มันก็สิไหลมานำท่อนำหยังก็มาออกหม้องมันกิน
อ๋อ เหมือนเขาเฮ็ดเป็นอัตโนมัติเลย บ่ได้เฮ็ดขวดแบบนี้
แม่น เป็นคือจุกหมูนั่นนะ
อ
มันจะ
๋อ จุกหมูมันดูดอยู่บ่อ้าย
แม่น มัน มัน มันดูดแล้วก็คือมันจะไปเตาะเดือยนะ
ไปต่อเอื้อยซื่อเนาะ
แม่น แล้วน้ำก็สิออกมามันก็สิเลียกิน มันจะประมาณนั้น
อือ ๆ ซุมใดสิพร้อมจำหน่ายครับ ข้างนอกบ่ ข้างนี้บ่ หรือ เลือกเอาเลย
ถามว่าพร้อมจำหน่าย
<chuckles>
มันบ่พร้อมเพราะว่ามันมีแต่เขาจองเบิดแหม
บ่ ต้อง อืม
แต่เขาจองนี่อาจจะได้บ่ครบซ้ำนะเพราะว่าหนูลางตัวมันก็บ่งาม
บ่
ผมก็บ่ขาย
อืม
ก็ขายให้บ่ได้จั่งซี้น่ะนะ ก็ต้องคัดเอาแต่ตัวงามให้เดะ ตัวบ่งามผมเอาไว้เลี้ยง
อืม
เลี้ยงผมเองนี่ล่ะ
ครับ
แต่ถ้าว่าเออขายให้มันก็ต้องเอาตัวงามให้เขาก่อนล่ะ
อืม
ขั้นแรก นี่บ่ บ่นี่ก็ออก นี่มาเบิ่งขนของขนโลนแล้วรักษามันบ่ได้
<chuckles> มีรักษาบ่ได้พร้อม
บ่แม่นรักษาบ่ได้ดอก ขนมันบ่ขึ้นจักเทื่อ
ผมบ่ขึ้นเลย
แม่น นี่ตัวผู้เดะ
โอ้ ตัวยาวแรงเนาะ
นี่ตัวผู้ แต่มันก็ผสมดี ผสมให้ ผมบ่ได้ซีเรียสนะ
อืม ครับ ขอให้มันออกเนาะ
แม่น ลูกมันก็บ่ได้เป็นจั่งซี้ พ่อมันเป็นจั่งซี้ก็ส่ำมัน ผมบ่ได้อิหยังมากมายน่ะนะ
อืม
ผมบ่ได้อายซ้ำว่าเออผมเปิดให้ลูกค้าเห็นจั่งซี้
อืม
เพราะว่าเจ้าไปเลี้ยงเจ้ามันก็ต้องเป็นจั่งซี้อยู่แล้ว
ครับ
ข้อยรับประกันได้เลยทุกฟาร์มต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อืม
ก็บ่เสมอไปดอก ห่าลางฟาร์มก็บ่เป็นจั่งซี้ดอก เออ คันระบบเลี้ยงอิหยังเขาดีมันก็บ่เป็นจั่งซี้ดอก
พวกโรคพวกหยังก็หลักหลักมีหยังแหน่อ้าย ที่อันนี้บ่
มันบ่ค่อยมีเดะ
บ่มีแม่นบ่
คันหลักหลักก็คือมันสิเป็นของผมนี่มันจะอยู่ช่วงหน้าฝนเมื่อกี้น่ะ นี่มันเป็นอยู่ช่วงหน้าฝนนี่
ครับ
มันบ่อมันจะอับแหม
บ่มันอับเนาะ
แม่น บ่อมันจะอับ อากาศมัน มันบ่ถ่ายเทเนาะ
อืม
แล้วมันก็ฝนตกลงมา มันชื้น มันเปียกแม่นมันเกิดความชื้น
มันชื้นแหล้ว อากาศมันชื้น
มันก็สิมีผลกับอันนี้เพิ่น
เป็นเชื้อรงเชื้อราไปแล้ว เป็น
ผมเก็บขี้มันประมาณสิบมื้อเทื่อน่ะ
อืม
ก็คือมันบ่แห้งจักเทื่อน่ะนะ มันก็ มันก็อมความชื้นอยู่เนาะ
ครับ แม่นเป็นนำขี้นำมูลมันน่ะ
นี่ลูกมันอยู่ในนี่ มัน มัน มันเอาติดไว้ มันเอาติดไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวสิลองอันนี้ลูกให้มึง
เอาลองเบิ่ง หนูดุอีหลี <laughs> ดุอยู่
มาพี่ มาพี่มาพี่ มาพี่
ต้องรอ
รอมันไป เนี่ยลูกมัน
โอ้
เนี่ยสองแม่เด้
โอ้ หลายเลย
ออกสองแม่นำกัน
ป๊าดติโถ่ ๆ เบิ่งแหน่ครับบักหลาย
เนี่ย เนี่ย มันออกสองแม่นำกัน
โอ
มันก็ออกอยู่ประมาณนี้ล่ะ
้ อืม สิบกว่าตัว
นี่เด้ เออมันออกผมเขียนไว้อยู่นี่เด้นี่
กว่าตัวซาวกว่าตัว
ยี่สิบเก้าพฤศจิกากับสามสิบพฤศจิกา
เก้าพฤศจิกา โอ้ออกต่อกันเลย
ออกไล่กัน แม่น ออกคนละมื้อน่ะ เห็นบ่ มึง มึงก็แทบสิบ่ออก เนี่ยก็สิพอมึงออกอยู่นี่ เพราะชุดแรกมันออกน้อยโต
อืม
หนึ่งประมาณสามสี่ตัวเท่าละเนี่ยจำจำได้หนึ่งสองสามสี่
ครับ
นอกนั้นเป็นแม่ที่สองเนี่ย พวกสองสี่หกเจ็ดตัวเนี่ยเป็นแม่ที่สอง
อืม ครับ อ๋อ เห็นอยู่ มันจะใหญ่กว่ากันอยู่จักหน่อย
แต่มันสิเสียก็คือ อีนี่เลี้ยงตัวเดียว มันแย่งลูกเขามาเลี้ยง มันบ่ให้อีนั่นมาให้นมลูก
อ้าว
เลยบัดทีนี้เห็นบ่ลูก ลูกมันโตบ่มุก
อืม มันเป็น เป็นจ่อยจ่อยแม่นบ่
แม่น นี่ล่ะปัญหา นี่ล่ะปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่มันออกพร้อมกัน แต่มันก็เลี้ยงบ่ได้แหม
อืม
มันสิจัดแจงมันก็บ่ได้ เราเฮ็ดแบบคลอดรวม เราสิแยกมันออกไปมันก็เสียระบบ
ครับ
เสียระบบคลอด
อืม
พวกคลอดแยกก็มี เดี๋ยวผมสิพา พาไปเบิ่งพวกคลอดแยก แต่มันจะดูแลยากจักหน่อย เราต้องได้มาเช็ก เช็กว่ามันท้องมันหยังบ่ เราก็ต้องแยกออกบ่ให้มันอยู่นำกัน ถ้ามันคลอดออกมามันก็สิกัดลูกมัน ถ้าเป็นพวก พวกคลอดแยก
อืม อ้าว คาบไปแล้ว
อืม
<chuckles>
ปกติมันล่ะ
อืม
สิคาบลูกเพิ่นไปเสี่ยง จักเพิ่นสิไปเสี่ยงไส
อืม
บ่อก็มีอยู่ส่ำนี้หนึ่ง
เดี๋ยวตอนแยกเป็นถูกกัดดูบัดนี้
ถูกกัดดูอยู่
<chuckles> เอาแน่ล่ะเนาะ อยู่กับนี่เนาะ <chuckles>
เฮ็ดให้มา จับลูกมันออก
อืม
เอาไว้หม้องเก่า เอาตั้งไว้นี่ เพราะว่า เพื่อลูกเพิ่นมันใหญ่ มันสิได้งอยขึ้นมากินน้ำอยู่นี่นำกัน
อ๋อ นี่มันจะอยู่ใกล้ใกล้กันเนาะ
เก็บเข้า
ใกล้กับหม้องกินน้ำ
แม่น
ง้อยกินน้ำเลย
มันสิบ่ได้ยากหาแนวมาตั้งให้เพิ่นงอยขึ้นกินน้ำ
ครับ
ผมก็จะประมาณนี้เพราะว่าผมเฮ็ดผมมึงอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม
นี่ก็ปล่อยมันเข้า เดี๋ยวมันก็เข้าไปเบิ่งลูกมันปกติมันนั่น แค่นั้นเอง เพราะว่ามันเป็นหม้องอยู่ของมัน มันบ่ได้ยากดอก
หลายบ่เป็นหนี้เบิ่งผู้เดียว
มันจับเล่น คันแบบกันหนูอันนี้อีหลีมันจับเล่นได้แต่มื้อมันออกทีแรกพู้นเดะ
อืม
แต่ผมบ่ค่อยได้จับซื่อ
ครับ
แต่พวกใดมีมีเวลาจับได้เล่นนำมันจั่งซี้มันก็จะคุ้นแต่น้อยอยู่เดะหนู
อืม
นี่ถือว่าบ่ได้จับก็ถือว่ามันคุ้นอยู่เดะ
ก็คุ้นเติบอยู่นะ บ่บ่ค่อยดุปานใด
แม่นก็คุ้นเติบอยู่แต่แค่ว่ามันก็ช่วงที่มันออกลูกมันมีลูกน้อยมันก็จั่งซี้ล่ะ
ครับ
พวกตัวแม่น่ะมันก็จะดุจักหน่อยเราก็ระวังเอา
อืม
แต่ถ้าเพิ่นช่วงเอาลูกหยังเพิ่นออกแล้วเพิ่นปกติน่ะมันก็บ่ได้ร้ายดอกมันก็คือจั่งซั้นล่ะนั่น
ครับ
ก็หมอบก็หยังอยู่จั่งซั้นล่ะเราก็จับไปเล่นปกติได้
อืม
เนี่ยอาการจั่งซี้มันต้องเป็นบ่ต้องไปย้าน
อืม
เลี้ยงหนูบ่ต้องย้านมันกัดมันกัดแน่นอน
ครับ
บอกเลยกัดแน่นอนนี่มันเอาแล้วนี่นี่
กัดแน่นอนนะ <chuckles> เอา เอาเรื่อยเลย <chuckles>
แม่นเอาเรื่อยคือกันแต่บ่ได้คิดหยังหลายก็คือฉีดยาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะจะไปย้านมันกัดโอ้เป็นหมาหมาคือกันเราเลี้ยงเรามักเออห่าลางเที่ยมันตะคุบตะกุยเรามันหยอกเราจั่งซี้มันเป็นบาดน่ะก็อันตรายกว่าหนูกัดพู้น
ครับ เออ
<laughs> หมาเนาะสุนัขเนาะ
บ่ว่าแล้ว แม่นครับ
แข้วมันกัดจั่งซี้
ตัวบักใหญ่หนึ่ง ตัวใหญ่ ถือว่าตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ตัวยาว
ตัวใหญ่
มันก็มาแต่ทางนี้พวกนี้มันสิเป็นเชื้อหนูป่าเราอยู่นี่
ครับ
พวกหมู่นี้ที่ผมอันนี้ไว้แต่มันจั่งซี้ล่ะพวกพวกหนูป่ามันจะเป็นแบบนี้บ่รู้ว่าเป็นหยังของผมมันสิมักเป็นจั่งซี้เลยขนมันจะร่วง
อืม
แต่เอาพันธุ์เอาหยังมันซื่อผมบ่ได้คิดหยังหลาย
อืม
ถามว่าถ้ามันมันเฒ่าไปมันเป็นจั่งซี้ผมก็ลกขนผมถอนขนผมก็ประกอบอาหารกินคือเก่า
ครับ
ผมบ่ได้นี่
ก็บ่มีหยังเนาะ
แม่นเวลาเราลกขนหยังพวกหนังกำพร้ามันก็หลุดออกเบิดนั่นล่ะ
ครับ แม่นแม่น
ก็ขาวโพลอนคือเก่า
ขาวคือกัน <chuckles>
ห่าลางเที่ยเราได้มานำธรรมชาติมันก็ถามว่าผิวมันก็บ่ได้เนียนบ่หยังมันก็เป็นตะปุบตะปิบคือกันเดะ
อืม
ผิวมันเนี่ยสมมุติน้ำเดี๋ยวจักหน่อยอีนี่อาจสิท้องอีกก็ได้นี่เพราะว่ามันบ่ได้ให้นมลูกมันมันถืกอีนั่นไล่บ่บ่ให้เข้าใกล้เห็นบ่นี่มันบ่มีรอยลูกกินนมเลย
อืม
นมนมมันอันนี้ซื่อถ้ามันมีรอยลูกกินนมคือหม้องบ่วงนมมันสิมันจะเป็นเป็นวงเป็นวงอยู่ดอกเวลาลูกลูกมันดูดนะเดี๋ยวสิเอานี่มาให้มันเนี่ยเห็นบ่
เป็นวงเนาะ อ๋อ นี่ๆ
นี่เวลาลูกมันดูดนมมันก็จะเป็นบ่วงเป็นบ่วงอยู่จั่งซี้เนี่ย
ครับ อืม
สี่กับเจ็ดสิบเอ็ดตัวน่ะเห็นบ่มันมันให้ลูกมันให้นมลูกตัวเดียวเนี่ยมันบ่ให้อีนั่นให้ลูกให้นมมันเลย
หวง
แม่น
ว่าลูกเจ้าของบ่
นี่นี่คันพวกนี้ก็พุ่นละช่วงประมาณกลางกลางมกรากลางกุมภาพุ่นละจั่งสิได้ขายได้
ครับ อืม
ทางพี่ก็ออกก็มีออกอยู่
โอ้ ได้ออกตลอดเลยเนาะ มันหลายหลายออก
ตัวนี้ก็ออกอยู่ข้างในพุ่นมึงมันบ่ได้บ่อยากอันนี้มันปานใด
อืม
เห็นบ่มันมันอัดหูนี่ไว้เดี๋ยวสิลองแกะหูนี่มันมันออกลูกอยู่ในนี่นั่น
อ๋อ โอ้ มันอัด มันอัดไปเองเว้ย
แม่นมันอัดของมันไว้เองนั่นพูนเห็นเห็นลูกมันอยู่ข้างในพูนเห็นบ่พูนพูน
เอ้ย กำลังน้อยน้อยอยู่
พูน แม่นนั่นลูกมันแต่บ่รู้ว่าจักตัว
โอ้ น้อยน้อย
<laughs> ก็บ่หลุดห้าหกตัวดอก
ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้แม่ท้องแรก
อืม
ก็นี่ตัวผู้สองตัวเมียสองเนี่ย
มันใหญ่เร็วอยู่ดอกพวกนี้ใหญ่แป๊บปั๊บ
ใหญ่เร็วยอมรับว่าใหญ่เร็วอยู่
แป๊บเดียวใหญ่เร็วอีหลี
อย่า เราบ่ต้องไป ไปคิดนำมันแหม เราเลี้ยงไปเรื่อยเรื่อยอย่าไปคิดว่าเออยามใดสิฮอดมื้อนั้น
อืม เลี้ยงเนาะ <chuckles>
ยามใดสิฮอดเดือนนี้
ครับ
อายุเท่านั้นเท่านี้ เลี้ยงมันไปเรื่อยเรื่อย
เลี้ยงเอาความสุขเจ้าของ
ไปใจจดใจจ่อกับมัน มันโดนแท้เดะ
โดนแท้
นี่ตัวผู้มันก็ออกบ่ได้มันก็อยู่แต่ในนี้มัน <laughs> บักตัวผู้มันก็ม่นอยู่แต่ในนี้ ถ้ามันออกไปไปใกล้ลูก พวกลูกหมู่นี้ พวกตัวเมียหมู่นี้ก็ตะครุบมัน
อ๋อ มันหวงลูกเลยติ บ่ให้ตัวผู้เข้าใกล้เลย
แม่น แม่น
เพราะผมว่า
ถามว่ามันตัวผู้มันสิไปกัดไปกินบ่ ก็บ่เดะ
เออ เดี๋ยวผม ผมคิดยากจั่งซี้นะว่าย้านมันไปกินจั่งซี้นะ
ถ้ามันอยู่นำกันแหมครับ นี่คันคือระบบคลอดรวมน่ะ มันจะอยู่นำกันตั้งแต่อายุมันยังน้อยก็ประมาณสองเดือืนสองเดือนครึ่งก็จับเข้าอยู่นำกันแล้ว
อ ม อ๋อ
กว่าเพิ่นจะตกลูกให้มันก็อยู่นำกันประมาณ อ่า บ่หลุดสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนน่ะ
มันก็สิคุ้นคุ้นชินกันเนาะ
หรือสี่ห้าเดือนก็แล้วแต่แม่น มันก็จะคุ้นชินกัน มันจะบ่ จั่งใดก่อนล่ะ มันจะบ่ระแวงกันนะ
ครับ
เห็นบ่คัน
อ๋อ
คันลูกน้อยน้อยมื้อนี้มันเพิ่งจะ อ่า มื้อนี้สิบ สิบสี่เนาะ
ครับ
เราแต่ได้สามมื้อเห็นบ่ลูกมีแต่ตัวมุกมันออกน้อยน้อยอะ ออกสามตัวน่ะ
อืม
ลูกมีแต่ตัวมุกน่ะ ตัวนั้นออกก็บ่จักมื้อ มันก็ตัวบ่มุก <laughs> เทิง เทิงมันมีเอามาฝากเลี้ยงนำ
เอาแต่ไสครับ บ่
เอาแม่อื่นมันออกน้อย มันออกลูกน้อยเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งนี่เห็นบ่มันคนละไซส์ เนี่ยเห็นบ่ มันคนละไซส์
อืม
อันนี้ก็คือมันออกเองในบ่อนี่ก็คือลูกของบ่อนี่ แต่พวกหมู่นี้เอามาฝากเลี้ยง
ครับ
มันออกประมาณสองสามตัวนี่ล่ะ
อืม
มันตัวใหญ่ใหญ่มันออกน้อยน้อยก็เลยเอามาให้หมู่นี้เลี้ยง เอาแม่มันไปทับใหม่ เนี่ยเห็นบ่
อ๋อ คนละ
บ่คือกัน เนี่ยคนละขนาด
คนละ แต่ว่าให้นมหยังมันก็ให้คือกันบ่ก็ให้ให้ปกติ
แม่นให้ปกติ แม่น
ผมนึกว่าสิจับกินจับหยังแล้วแบบว่ารังเกียจลูก ลูกผู้อื่นจั่งซี้นะ มีบ่
บ่เดะ
บ่มีแม่นบ่
ก็ส่วนมากเราถิ้มลงจั่งซี้มันก็คาบไปกองไว้คือเก่า
อือ จั่งซั้นติ
มันเฮ็ดให้เห็นหลายอย่างอยู่เดะ
อืม
ห่าลางเทื่อตัวผู้จั่งซี้ ตัว ตัวผู้จั่งซี้ก็คาบ ก็ ก็เห็นคาบลูก
อืม
เจ้าของเข้าไป ไปซ่อนไปหยังไว้จั่งซี้นั่นนะ
ครับ
แต่ก็บ่ส่วนหลายดอก เห็นบ่กี่ตัวเอง
ในนั้นบ่มีในนั้นมีอีกบ่นั่น ยุบยุบ
มันก็มุด มุดไปจากหั้นล่ะ
<chuckles> บ่
เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่แม่มันก็สิซอกหามันเอง
อืม
เห็นบ่ นี่ตัวน้อยน้อย ตัวบ่ใหญ่ปานใด เนี่ยผมมักหนูตัวส่ำนี้ล่ะ
พอดีเลย
มันให้ลูกแล้ว เดี๋ยวอีกต่อไปมันก็สิค่อยน้ำหนักมันสิค่อยเพิ่มค่อยเพิ่มขึ้น
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแบบพวกคลอดแยก
มีคอร์สแยกอีก คอร์สแยกนี่แยกกันจั่งใด ต้องเช็กตลอดบ่
ก็คือเวลา เวลาแม่นคันเช็กคันรู้ว่ามันท้องแล้วคือเราแยกไปเลย แยก แยกออก แยกตัวผู้ออกจากมันนะ ให้มันคลอดอยู่ในบ่อเก่ามันล่ะ บ่ต้องเอามันไปจับ จับไปใส่บ่อใหม่ ถ้ามันบ่คุ้นบ่อมันก็สิบ่ต้อมลูก บ่เลี้ยงลูก
อ๋อ แค่จับตัวผู้ออก
แม่น จับตัวผู้ออก แต่เวลาเอาผสมนี่ก็คือต้องจับตัวเมียมาใส่ตัวผู้เดะ
แยกแต่ตัวผู้
บ่อที่มันคลอดก็คือเป็นบ่อตัวผู้ก่อน
ครับ
เนี่ย นี่ลูกมันอยู่นี่
หวง โอ้ หวง หวงคัก
นั่นนั่นนั่นลูก ลูกมันอยู่ในหั้น
ครับ ต้องรอไว้ โอ้ นี่มายามค่ำอะ ต้องระวังจักหน่อยนะ โอ้ โอ้ ดุดุดุ
มันอยู่ประมาณห้าหกตัวนี่ล่ะ
ครับ
แม่นี่
อืม
นั่นลูกมันอันนี้ออกไป
ดุนี่แล้วแต่แม่เนาะ ตัวใดขุนก็ดุ
แม่นแล้วแล้วแต่แม่ถามว่าดูดูจั่งซี้ก็ก็จับเล่นได้คือเก่าหั้นล่ะ
อืม
เดี๋ยวเปิดออกให้ก็นี่เด้ลูกเพิ่นแม่นี่ได้สี่ตัว
อืม
เพิ่นออกลูกหกตัวมั้งแม่นี่เนี่ยมันกำลังมืนตาก็ได้คันมืนตาจั่งซี้ได้อยู่ประมาณสามอาทิตย์
แข็งแรงดี
หนึ่งก็รู้นี่เห็นบ่ยี่สิบห้าพฤศจิกา
แข็งแรงดีเลย โอ้ใหญ่เร็ว
จะได้ประมาณสามอาทิตย์
หนูใหญ่เร็วครับ
แม่แม่มันสมบูรณ์มันออกลูกส่ำนี้เออตัวงามเดะนี่
งามงามครับ
นี่ล่ะพวกแยกคลอด
อืม
มันจะจั่งซี้ถามว่าได้ผลผลิตเร็วกว่าพวกพวกคลอดรวมจั่งซั้นอยู่
ครับ
แต่ว่ามันก็มันเมื่อยเราแหมเราต้องมาเช็กมานี่ตลอดจั่งซี้น่ะนะถ้าเป็นแบบพวกคลอดรวมซั้นบ่ต้องเช็กเลยให้แต่อาหารเบิ่งแต่น้ำให้อาหารเบิ่งแต่น้ำห่าลางเทื่อเออไปเปิดให้อาหารเห็นแต่ลูกกองยอกแล้วก็มีบ่รู้ว่ามันท้อง
อืม ก็ก็ปล่อยไว้เดือนหนึ่งก็จั่งแยกออกมา
แม่นปล่อยไว้เดือนหนึ่งก็จั่งจะเก็บลูกออกก็ทำความสะอาดบ่อให้พ่อแม่เพิ่นใหม่จั่งซี้น่ะนะ
ก็ส่ำนั้นเนาะ อืม ครับ ข้างล่างก็รองพวกอิหยัง พวกฟาง พวกหญ้าบ่ พวกหยัง
แม่นก็คือเราทำความสะอาดเรียบร้อยขัดพื้นขัดหยังมันออกเซาะพื้นหยังมันออกขี้ที่มันติดกับพื้นนะ
อืม
ก็ อี เอ็ม ฉีดอ่า อี เอ็ม ฉีดฉีดให้มันชุ่มๆจักหน่อยก็เอาแกบลง
ครับ
แกบลงโพะแล้วก็เออจับหาฟางหาหญ้าให้มันลงอีกจักหน่อยเพื่อเพื่อให้มันให้มันมีหม้องนอนหม้องซน
อืม
แค่นั้นเนี่ยอีนี่มันออกวันที่สิบเจ็ดนี่อีกบ่กี่มื้อลูกมันก็ได้เดือนแล้วแต่ว่าลูกมันสิบเอ็ดตัวอีนี่ลูกมันก็เลยตัวบ่ใหญ่ปานใด
โอ้ เต็มเลยนะคืออะไร
แม่นมันออกสิบสองนั่นล่ะแต่ตัวหนึ่งมันหลอดมันหลอดนี่มันมันอยู่ในผลลูกมันอยู่ในผล
กัดบ่
แต่เพิ่นก็โอ้ยหายคือกัน
กัด <chuckles>
นี่หายบ่เห็นบ่พุ่นลูกมันกินสู่นมเลยเห็นบ่สองสี่หกแปดสิบสิบสอง
อืม ครับ
เนี่ยมันสิมีอยู่สิบสองนมโอ้ยแต่กี้มันอ้วนคือหยังเดะนี่
อืม
อ้วนกว่าอีนั่นอีกลูกมันหลายโตลูกลูกมันอยู่ในนี่พู้นมันเอาอันนั้นมันเข้าไปกินอยู่ในพุ่น
อืม
หนูน้อยอืมโอ้ย <laughs>
<chuckles> บ่ให้ใกล้แล้ว
ก็นี่ล่ะก็เพื่อแบบนี่ที่เอามาตั้งไว้จั่งซี้คือมันก็ขึ้นกินน้ำ
ครับ
อืมขึ้นกินน้ำได้
อืม ครับโอ้ก็
เอ่ออยากรู้หยังก็ก็ถามได้เบื้องต้น
ครับ ก็โอโอเคแหล้วครับ
ครับบ่ก็ประมาณนี้ล่ะเป็นเอ่อถามว่าเป็นหยังผมคือบ่เฮ็ดบ่อทะลุถามว่ามันดีบ่มีดีบ่ดีต่างกันดีก็คือมันสิประมาณว่ามันสิเอาบ่อหนึ่งเป็นหม้องนอนเนาะที่เห็นเขาเฮ็ด
อืม
ก็เห็นนำเขาเออก็มักอยู่แต่กี้แล้วบ่อหนึ่งเป็นหม้องให้อาหารคือจั่งซี้ล่ะเป็นให้อาหาร
แยกกัน
มันจะแยกกันมันจะบ่สกปรกหม้องมันอยู่น่ะเราสิบ่ได้ทำความสะอาดดู๋ไปจั่งซี้ไป
ครับ
อืมแล้วบัดทีนี้ถามว่า สามตัวน่ะผู้หนึ่งเมียสองเลี้ยงสองบ่อ เปลืองบ่
เปลืองแหล้ว
เปลืองบ่อซื่อซื่อนี่ก็คือ คือจั่งผมเลี้ยงน่ะเห็นบ่ซั้น
มันก็มันก็ได้ผลคือกันแม่นบ่
ก็ แม่นได้ผลคือกัน ถามแค่ว่าเออเราต้องได้ทำความสะอาดดู๋แหน่จักหน่อย
เพิ่ม <chuckles>
อ่า ว่าจั่งซี้ซะไป
เออ เพิ่มเวียกขึ้นมาอีก <chuckles>
แม่น แล้วบัดทีนี้จากสมมุติคันเฮ็ดแบบบ่อทะลุเนาะ แม่นเรามีเป็นร้อยบ่อ
อืม
เลี้ยงได้แค่ห้าสิบ จากที่ได้เต็มร้อยนะ
อืม
อ่า นี่ก็คือผมร้อยบ่อผมเต็มร้อยเลย
ก็ ลด ลดมาครึ่งหนึ่งอะเนาะอันนี้
แม่น เต็มร้อยเลย ถามว่ามันดีต่อแบบเวลาเราทำความสะอาด ก็ต้อนเพิ่นมาฝั่งหนึ่งก็ทำความสะอาดฝั่งนี้มันแล้ว พอทำความสะอาดฝั่งนี้แล้วก็ต้อนเพิ่นไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นล่ะคือประโยชน์หลักหลักเพิ่นก็ที่เห็นเขาว่ากันง่ายต่อการทำความสะอาด
อืม ง่ายง่าย ครับ
แต่ของผมบ่มีต้อนตักคานี่เลย
เออ
เอามันไว้จั่งซี้ล่ะหนู
ครับ
มันสิกัดสิร้ายก็ระวังเอา
อืม
คันเราผมก็ตีนำเดะ
อืม
เอาแนวตักขี้น่ะตีเอาเลยเออ
ตีแล้วติ
ตัวใดร้ายตีตีตีเดี๋ยวมันก็หลบมันเอง
เออ
อืม แต่มันก็สิรู้มันเองหั้นนะ
มันรู้มันก็เออมันรู้มันเองมันก็หลบ
อ่า ผมสิส่วนมากผมสิจั่งซี้ เพราะว่ามันจั่งใดล่ะเกินสิจับออกไปใส่บ่ออื่นแล้วก็ทำความสะอาดแล้วสิจับมาใส่มันใช้เวลาโดน
ครับ
คันเราตักตักตักในนี้เลย
อือ ๆ
มันง่ายมันเร็วกว่า ไปทีละบ่อทีละบ่อทีละบ่อไปเรื่อยเรื่อย
อืม
นี่คือวิธีทำความสะอาด
อืม จะประมาณนี้เนาะ ผมก็ว่าก็
ตลาด เรื่องตลาดเจ้าบ่ต้องไปคิดมาก เลี้ยงให้มันได้ ขยายพันธุ์ให้มันได้
อืม เดี๋ยวก็มาเอง
ตลาด มันสิมาเอง เราบ่ได้ไปหาตลาดบอกเลย
ครับ
ผมเลี้ยงอยู่นี่ถ้าเขาถามว่าไปขายไส โอ้ ผมบ่รู้สิไปขายไสครับ เอ้า คือเลี้ยง ผมบ่รู้ว่าหม้องผมสิไปขายไส แต่ผมขายอยู่นี่ก็บ่พอขาย ผมว่าจั่งซี้ ผมบ่ได้เว้าใหญ่เดะ
เออ เออ
ก็คือแบบเขามาซื้ออยู่นี่เบิดเลย
เออ
ถามว่าพวกที่ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงอยู่ไกล เขามาบ่ได้ ผมแนะนำฟาร์มที่ใกล้เลย
ครับ
อ้าว ผมก็ค้นหาให้หรือเจ้าสิค้นหาเองก็แล้วแต่
อืม
ก็คือผมให้บริการบ่ได้ไป แต่ส่ำนี้ผมก็บ่พอขายจั่งซี้นะ
อือ ๆ
ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ในรัศมี อ่า ร้อย ร้อยกิโล แปดสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบ สี่สิบ เขาก็มานี่ เขาก็มารับเอาเองเลย
ครับ
อืม ก็คือถามว่ามาเอาอยู่นี่กับผมไปส่งให้ ถามว่าเจ้าเสียค่าน้ำมันห้าร้อย หกร้อย กับพันสองจั่งซี้ ที่เจ้าซื้อให้ข้อยเทื่อละห้าชุดสิบชุดจั่งซี้
อืม
คันสิบชุดนี่บ่หลุดพันสองอยู่แล้ว
อืม
ค่าส่งเดะ
ครับ ค่า ค่าส่ง
เพราะว่า แม่นเขาคิดเอาจาก อ่า ปริมาตรกรงไก่ที่เขาส่งน่ะ เพราะรถส่งไก่เนาะ
อืม
มันก็สิอยู่ได้อยู่ประมาณหกกรง
ครับ
ถ้าเป็นหนู คันเป็นหนูชุด คันเป็นหนูตัวใหญ่เนาะ หนูพร้อมผสมนี่ มันจะได้อยู่แค่ประมาณแค่สามชุดแค่นั้น อ่าเขา เขาเลี้ยง
อืม
เขาเลี้ยงเป็นห้าเป็นสิบจั่งซี้
ครับ
คิดเบิ่งมันสิส่งไปประมาณก็คิดเป็นกล่องไก่สิอยู่ประมาณสองถึงสามกล่องจั่งซี้นะ
ครับ
กล่องละหกร้อยอะ
อืม
หกสามสิบแปดก็พันแปดล่ะ
ครับ
อ่า กับเจ้าเสียค่าน้ำมันมาได้มาเมืองได้มานี่ข้อยนำ
อืม
ซื้อไปก็แถมฮอดนี่ถ้วยนี่
ได้ถ้วยพร้อม
แม่น แถมฮอดถ้วย แถมฮอดอาหารไปให้กินช่วงแรกแรก
เออ
เพราะว่า เออ ถ้าไปให้อาหารทางพู้นเลยเพิ่นอาจจะบ่กิน
ต้องปรับก่อน ต้องค่อยค่อยเปลี่ยน
แม่น ข้อยแถมให้ชุดละกิโลกิโลไปเลยอ่า
ครับ
มันก็ถูกอยู่กิโลเอาสิบห้าบาทตีไปถ้วนถ้วนจั่งซี้นะ
อืม
อ่า แนวใส่อาหารก็ให้
อืม
อ่า คันแนวฝาปิดนั่นคันบ่มี อันจั่งซั้นก็ว่าอย่าซะว่าของถิ้ม
ครับ
คันใช้ในร่มจั่งซั้นใช้ได้ปกติ แต่ถ้าว่าใช้กลางแจ้งจั่งซี้ใช้บ่ได้ เพราะว่าสังกะสีมันชอด
อืม
ข้อยให้เลย ข้อยแถมให้เลย
อืม
อืม ข้อยก็ซื้อมาแต่ว่า เออ มันใช้บ่ได้ ผู้ใดอยากได้ผมก็ให้ไป
ครับ
อ่า แนวพวกให้นงให้น้ำจั่งซี้ถ้าผม ผมมีผมก็ขายให้ บ่ได้ว่าให้ฟรีดอก
อืม <chuckles>
แต่ซื้อหลายอีหลีขอผมชุดสองชุดสามชุดเอาไปมึงเป็นแนวทางหรือเอาไปใช้ก็ผมก็ให้อยู่
อืม
แต่คันว่าสิให้แถมต่อชุดต่อชุดมันบ่ไหว
<chuckles> ก็คือสิบ่ไหวเนาะ
แม่นผมแถมให้ส่ำแถมได้จั่งซี้นะ
<chuckles> ก็มีต้นทุนในการเฮ็ด ครับ อืม
ค่าน้ำมันผมก็ช่วยห่าลางเทื่อ
ครับ
อ่า มาไกล
ส่งไกลสุดนี่ส่งไสอ้าย เคย เคยส่ง ไปส่งนี่
ผมส่วนมากผมจะไปส่งเองเคยเทิงได้กลับบ้านนำก็ไปร้อยเอ็ด
อืม อ๋อ แต่ร้อยเอ็ด
ไปน้ำยืนจั่งซี้นะ ไปบ้านเมียบ้านเจ้าของจั่งซี้นะ
อืม
แล้วก็ ก็อยู่อ้อมอ้อมแอ้มแอ้มนี่ล่ะ
อืม
อยู่ อยู่ในอุบลแหน่ อยู่แถววัดหนองประพุงแหน่
ครับ
ก็อยู่ประมาณใกล้ใกล้อะ ที่ ที่มันบ่ไกล
ร้อยเอ็ด อุบล ยโสนี่เนาะ แถวนี้เนาะ
แม่นเส้นทางนี้ไปส่งได้ ไปนี่ให้ได้ก็คือค่าน้ำมันก็ขอแค่ว่า เออ ร้อยสองร้อยสามร้อยจั่งซี้นะ
ครับ อืม
อืม มันก็แค่นั้นเอง
ส่งได้อยู่เนาะ
ลางเที่ยนี่ผู้ใดเขาติดน้ำบ่เป็นผมก็ไปติดให้เดะ
บ่
ผมติดให้พร้อมจั่งซี้นี่ พร้อมอิหยังเรียบร้อยนี่ เจ้ามีแต่บ่อแต่หยังให้นี่คือติดให้บ่อละร้อยห้าสิบ
อืม
อืม เทิง เทิงอุปกรณ์
เทิง ไอ้ โบกปูนทุกอย่างเลยแม่นบ่
แม่น อุปกรณ์อิหยังนี่ก็คือเฮ็ดจั่งซี้ไป
ทุกอย่างเลยเป็นชุดไปเลย
แม่น
ครับ
ขวดนงขวดน้ำเฮ็ดไปให้จั่งซี้เลยนี่ร้อยห้าสิบ
ชุดละร้อยห้าสิบ อืม
อืม พร้อมติดตั้งจั่งซี้นั่นนะ
ครับ
ต่อบ่อ
อืม
บ่ต้องได้ไปยาก คันว่ามักว่าว่ามันละเอียดเดะนี่ ผมก็จะประมาณนี้ล่ะ เนื้องาน เนื้องาน ผู้ลางคนเขาเจ้าก็แบบปาดเอาเป็นลุงเป็นเหลี่ยมเป็นหยังบ่ได้ บ่ได้มนบ่ได้กลมเกลี้ยงงามจั่งซี้นะ ถามว่าแบบนั้นใช้ได้บ่ก็ได้คือกัน แต่แบบความสบายตาเนาะสบายใจว่าเงาเห็นงามมันก็เออ
เออ ความงาม มันงาม
ก็โอเคแล้ว
เออ อันนี้ก็งาม
แม่น แล้วก็ข้างใน ข้างในมันก็บ่ได้หยังมากมายดอกนะ เราเอาขอบ เอาขอบของงอมัน มันติดกับตัวนี้เลย เราก็แค่เอาปูนไปไว้ติดซื่อ เอาฝีมือเราเจาะ เจาะเอาตรงนี้ส่ำนี้ส่ำเราเจาะแล้วก็ขอบของงอมันลงได้ปาดบ่ได้ มันก็เรียงเรียงเรียง